หาอะไรคะ
หุย ยังไงอะพลอยตกใจเลย
เดี๋ยวก่อนเล่นอะไรไม่เคยนัดเลยอะตกใจอะไร
ไม่นานสดๆกำลังจะหลอนคุณผู้ชมเพราะคืนนี้ตอนจบแล้วเคหาสน์นางคอยไง
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนสิเรื่องคู่รักแต่งงานน่ะ
ทำไม อุ๊ยอะไรอ่ะ
อย่าข้าม เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ จะมีคู่รักขอแต่งงาน
เออ
คืนนี้ค่ะได้เวลาของบทสรุปนะคะ
อุ๊ย
เคหาสน์นางคอย อี พี สิบเจ็ดเพราะว่ามีทุกอารมณ์เลยสุขเศร้าซึ้งต้องมาลุ้นกันว่าเรื่องหัวใจของคู่พระนางจะลงเอยกันได้ยังไง
ครับ
คือดูเหมือนว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะลงตัวแล้ว
จริง
ถึงแม้ว่าคุณหนูพินรีเนี่ยจะประสบอุบัติเหตุจนทำให้ตามองไม่เห็น แต่ว่าแน่นอนว่าก็ยังมีในจุ่มคนดีคนเดิม
นี่ไง ครับ
คอยดูแลแบบไม่ห่างเลยพี่นิว
อยู่ตลอดเวลาเอาจริงๆนะ
ค่ะ
ตอนนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วพินารีเป็นคนช่วยนางเอกนะต้องให้เครดิตนางตรงนี้นิดนึงนะฮะแต่เบื้องหลังฉากนี้นี่จะบอกว่าหวานสุดๆเลยนะฮะสำหรับโอ๊ตรัตทีที่เขาจะวางแผนขอน้องแบมแบมนัสมนในในละครนะแต่งงานนะฮะเบื้องหน้าต้องบอกว่าหวานน่ารักมากๆแต่ว่าอุปสรรคหลักของฉากนี้คืออะไรคุณผู้ชมคืออากาศที่มันร้อนมากๆเลยนะฮะร้อนแบบไม่เกรงใจนักแสดงกันเลยทีเดียวถ่ายทำไปปาดเหงื่อกันไปนะฮะงานนี้เนี่ยโอ๊ตก็เลยมาขอกำลังใจจากแฟนๆทุกคนว่าให้รอติดตามฉากนี้คืนนี้กันด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่า ดู
เดี๋ยวเรามาถ่ายกันตอนห้าโมงเนาะจะได้
อุ้มหมุนเหรอ
ขอกำลังใจจากแฟนๆทุกคนนะครับ เพราะร้อนมากๆเลยนะครับ ดูจากแดดในวันนี้
เขาจะ say yes say no ต้องรอน้อง
ถ้าได้กำลังใจจากทุกคนแล้วคงเย็นขึ้นเยอะเลย ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
อ่ะคืนนี้จบแล้วนะครับและคู่พระนางของเรา
ค่ะใช่แล้ว
บูมกับพิ้งค์พลอยจะยังไงก็ไม่รู้นะฮะคืนนี้รอลุ้นกันละกันตอนจบสำหรับเคหาสน์นางคอยนะครับ
ต้องติดตาม
ปิดตำนาน นางคอย
กุ้ง
พวกเขาจะสมหวัง
ไม่อาจจะต้านทานความรู้สึกในใจฉัน
หรือสูญเสีย
คุณกุ้ง คุณกุ้ง คุณกุ้ง
ถ้าเกิดว่า หนูต้องตายอยู่ที่นี่ หนูขอกอดแม่ละลาได้ไหมคะ
เคหาสน์นางคอย คืนนี้เสนอตอนจบ